จังหวัดลพบุรีจัดพิธีเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 7:30 น.ที่หอประชุมอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสุวจี สิริปัญโญ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี นำข้าราชการตุลาการทหารตำรวจ ส่วนราชการเทศบาลตำบลป่าตาลและประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์จำนวน 89 รูป เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 จากนั้นเวลา 8 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีข้าราชการตุลาการศาลทหารตำรวจและประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีร่วมประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อประชาชนชาวไทยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงปฏิบัติตามพระปณิธานด้วยพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่นทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์โดยทั่วหน้า ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะเพื่อให้ราษฎรมีความผาสุกร่มเย็นและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทรงคิดค้นวิธีคลี่คลายบรรเทาปัญหาของราษฎรผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงพระกรุณาพระราชทานศาสตร์แห่งพระราชาเพื่อเป็นแนวทางให้ราษฎรพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนและใช้ผืนแผ่นดินให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดผลงานโครงการมากกว่า 4,000 โครงการอันเกิดมาจากพระปรีชาสามารถของพระองค์ล้วนได้รับการยกย่องสดุดีพระเกียรติคุณทั้งภายในประเทศและจากนานาประเทศว่าเป็นผลงานที่ทรงคุณค่าและอำนวยประโยชน์อย่างยิ่งแก่ปวงพสกนิกรชาวไทยอีกทั้งยังบันดาลแรงใจให้แก่ประเทศต่างๆหลายประเทศนำเสนอข่าวโดยงานข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลป่าตาล สนธยาศรีดีลำดับภาพรายงานสวัสดีครับ
พระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญ สมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกร ถวายพระพรเทอไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญ สมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกร ถวายพระพรเทอไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว